คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ากองหน้าตัวเป้าที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ ครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะพาไปดูสถิติของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์หรือที่เราเรียกกันว่าจอมมารบลูซึ่งตอนนี้นะครับเขาได้กลายเป็นนักสร้างสถิติไปแล้วครับสำหรับกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับถือว่าเป็นนักสร้างและนักทำลายสถิติแห่งยุคเลยก็ว่าได้ครับสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงชาวนอร์เวย์คนนี้ถือว่าเป็นดีลที่คุ้มค่ามากๆกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากที่เขาย้ายออกมาจากดอร์ทมุนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้ครับเขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมซึ่งเขาเองนั้นมักจะสร้างประวัติศาสตร์และสถิติในวงการลูกหนังอย่างต่อเนื่องครับซึ่งสถิติที่ฮาแลนด์สร้างขึ้นใหม่ในพรีเมียร์ลีกนั้นนะครับตอนนี้เขาเป็นนักเตะคนแรกที่ยิง เก้า ประตูใน ห้า นัดแรกของตัวเองครับเป็นผู้เล่นที่ใช้เวลาแค่ ห้า นัดทำสองแฮตทริกแรกในลีกเร็วสุดในประวัติศาสตร์ครับเป็นผู้เล่นที่ใช้เวลาน้อยที่สุดที่ทำแฮตทริกได้ถึง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง และ ห้า ครั้งในพรีเมียร์ลีกครับและนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ทำแฮตทริกในเกมที่เล่นในบ้านตัวเองติดต่อกันถึง สาม นัดติดครับและทุบสถิติยิง ห้าสิบ ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ซึ่งสถิติยังเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่าฮาแลนด์เนี่ยยิง สิบ ประตูจาก หก เกมที่ฟาดแข้งในพรีเมียร์ลีกเป็นสถิติที่ดีกว่า ห้า หัวหอกชื่อดังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดแฮร์รี่เคน เธียรี่ อองรีและดิดิเย่ ด็อกบาและกุนอาเกโรในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยครับและเรามาดูทำเนียบนักเตะต่างชาติที่ทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์กันนะครับโดยอันดับหนึ่งเป็นเซอร์กิโอ เอลเกโรนะครับสิบสอง ครั้ง อันดับสองเป็นเธียรี่ อองรี แปด ครั้ง และอันดับสาม เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ เจ็ด ครั้ง ซึ่งจำนวนเกมที่ฮาแลนด์ลงเล่นไปนั้นเป็นเพียงแค่ หกสิบแปด นัดเท่านั้น ซึ่งเขามีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่จะทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งหากเขายังโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงแบบนี้อยู่เสมอ และนอกจากนั้นเองฮาแลนด์เองก็ยิงไปแล้วถึง หกสิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น หกสิบแปด นัดในพรีเมียร์ลีกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและทางด้านผู้จัดการทีมสมองเพชรของแมนซิตี้อย่างเป็ป กวาร์ดิโอลานั้นนะครับยังกล่าวอีกด้วยว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าทึ่งมากครับเขาสามารถแข่งขันกับคริสเตียโนโรนัลโดและเลโอเนลเมสซี่ได้ในแง่ของการทำประตู ซึ่งมันเป็นจุดแข็งที่น่าทึ่งสำหรับเขามากเลยนะครับและเรามีความสุขที่มีเขาและหวังว่าเขาจะอยู่เล่นที่นี่ไปอีกนานครับตอนนี้ฮาแลนด์เหลืออีกเพียงแค่ หก ประตูเท่านั้นนะครับก็จะถึงเป้าหมาย หนึ่งร้อย ประตูในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งเป็นสถิติที่เหลือเชื่อมากๆครับเพราะว่าเขาลงเล่นไปเพียงแค่ หนึ่ง ร้อยหนึ่ง เกมเท่านั้น เชื่อเลยนะครับว่าแข้งอนาคตไกลรายนี้จะคว้ารางวัลใหญ่ๆ แล้วก็จะยังคงสร้างและทำลายสถิติต่างๆ อย่างมากมายจนกว่าสัญญาจะหมดลงในปี สองพันสิบเจ็ด ได้อย่างแน่นอนครับ สุดยอดจริงๆนะครับกับกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้ไม่มีคำว่าธรรมดาอยู่แล้วครับ ก็ไม่แปลกเลยครับที่เขาเนี่ยจะถูกยกย่องว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลนะครับรวมเรื่องราวดราม่าต่างๆในวงการลูกหนัง ฝากกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้เลยครับ